มาจ้ะทุกคนมากินน้ำพริกปลาทูกับแม่วาจ้ะพี่น้องจ้า มีนี่จ้าไข่ชะอม แล้วก็มีตับหมูโอ้มีตับไก่จ้ะพี่น้องจ้าแหนมหมูจ้ะเนื้อไก่จ้าแล้วก็มีผักจ้ามากินนำกันเด้อพี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่วาคนอุบลพาแซ่บพากินน้ำพริกปลาทูจ้ะพี่น้องแล้วก็ นี่ค่ะมีแหนมหมูนำจ้าแล้วก็ จ้ะ มีตับหมูจ้า
ฮัลโหล เออ
ก็มีนี่จ้า
เออไอ้ก๊อกน้ำอ่ะพี่บอกไอ้ก๊อกน้ำหลังบ้าน
มี มีเนื้อไก่นำจ้าพี่น้องจ้า
มันหยดใช่ไหม อยากจะให้ไปซื้อไอ้ที่โฮมโปรใกล้บ้านแล้วรีบเอาไปเปลี่ยน
จ้ะมีอันนี้นะจ้ะ อ่าอิหยังเกาะไข่ชะอมนำจ้ะพี่น้องจ้า
เออไปซื้อเองก็ได้ ก็กลัวกลัวกลัวไม่เห็นตัวอย่างมันเป็นแบบเก่าไม่รู้รูปร่างเลยซื้ออันนั้น
จ้ะกินนำแม่วาแซ่บๆพี่น้อง
เปลี่ยนซื้อสไตล์นั้นอีก
จ้ะน้ำพริกแห้งๆจ้ะ
อันใหม่ มันมันหนึ่งในล้านเจอสักเครื่องมันมีปัญหา เออ เปลี่ยนเออเปลี่ยนยี่ห้อไปเลยถ้ามันน้ำมันหยดอยู่เรื่อย อืมอืม อันนี้เป็นยี่ห้อของประดิษฐ์ในนี้อ่ะ
น้องจ๋ากินนำกันจ้ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แซ่บๆจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้
อืม
ผักกวางตุ้งลวกจ้ะ
อืม หรือเอามือถือถ่ายรูปรูปบอกยาวหัวก๊อกสไตล์แบบนี้
อันนี้กะหล่ำลวกพี่น้อง
มันมีสองมันมีแบบแบบ
บวบงูจ้ะ กระเจี๊ยบจ้ะพี่น้อง
ไอ้เกลียวลงกับเกลียว
มากินนำกันแซ่บๆจ้ะ
หากำแพงนะมีสองแบบนะระวังนะซื้ออย่าซื้อผิด เออเออเกลียวหากำแพงอย่าไปเกลียว ลงลงลง ลงหาอ่าง มันมีสองแบบ
แหนมหมู แบบปิ้งจ้ะพี่น้อง
แล้วมันมียกสูงสูงมากสูงน้อยใช่ไหม คุณไปเลือกที่โฮมโปรอ่ะ อืมมันมีไม่มันมีหลายแบบ เออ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  บางทีมันมันมียกสูงยกต่ำนะที่ต้องดูด้วยนะ ไปซื้อเองดีกว่าช่วงนี้ว่าก็ไม่ว่างไม่ค่อยว่างอ่ะ พอหรือซื้อมาหรือโทรมาปุ๊บไปทำเลย เปล่าแต่กี้ว่าโทรโทรหาหรือไม่ติดสักที นี่คือซื้อมาแล้วก็โทรมาบอกแล้วกัน
พี่น้องจ้ะแซ่บๆจ้า
ก็กลัวไปซื้อถูกแบบเก่าอีกอย่างนี้ เออ เออ มันมีหลายยี่ห้อ ไม่ต้องไปเลือกออโต้ออโต้หรอก อืมใช่ ใช่ ใช่ แต่แต่นอกเนี่ยนี่มันก็ไม่ประดิษฐ์ของมันประเทศมันประดิษฐ์ที่จีนเนี่ย
ตับไก่พี่น้องจ้า
อืม อืม ไม่ไม่ไม่ซื้อมาดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อ แบบเดิมอีกกูก็ซวยอีกมันก็จบอีก เออ เออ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 
ตำพริกตำแห้งๆแซ่บๆพี่น้องจ้ามากินนำแม่วาเลยจ้า ตับหวานๆจ้ะพี่น้อง ผักกวางตุ้งกรอบหวานดีจ้ะ แซ่บหลายพี่น้อง บ่ได้กินอ่า ป่นปลาทูมาโดนแล้วจ้ะ น้ำพริกปลาทู เผ็ดแบบตำให้แห้งแบบแห้งๆแซ่บแซ่บจ้ะ อืมเผ็ดพี่น้อง เผ็ดแรง เอาไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามารับชมจ้า วันนี้แม่วาไปก่อนจ้ะพี่น้อง ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณจ้าที่เข้ามารับชมจ้า